เวลาเห็นคนอื่นเขาทะเลาะกันอยู่คุณผู้ชมคิดยังไงเคยจะเข้าไปเป็นกรรมการเคยเข้าไปห้ามปรามในเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งไหมครับ อย่างเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้วันนี้นะฮะคือมีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอรักความยุติธรรม
อืม
เธอไปเจอผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งกำลังคือโวยวายแล้วก็ขว้างปาสิ่งของเนี่ยนะฮะใส่พนักงานในห้างเพราะไม่ยอมเปลี่ยนสินค้าให้
อืม
นะครับก็เลยเข้าไปห้ามปั๊บโดนด่าสวนมาแบบนี้เลยฮะ
ว่ายไม่ใช่แม่หรอกกูจะโยนมันจะเป็นไร อ้าวแล้วพูดกูใครอ่ะ แล้วหนูว่าอะไรอ่ะทำไมใช้ไม่ได้ของราคา19 บาท
หนูไม่ได้ว่าอะไรป้าเลยนะ
แล้วหนูบอกว่าไอโยนอ่ะ
หนูบอกว่าสงสารเขาเขาทำงานที่นี่เขายอมของให้เขาทำไม
เขาต้องเรียนรู้ลูกหนูต้องเรียนรู้หนูต้องเรียนรู้ว่าอะไรทำได้กับไม่ได้
แล้วป้ามาพูดกูกับหนูทำไมเนี่ย
แล้วเป็นอะไรลุงเป็นใคร
แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
กูก็เป็นคนนี่แหละ
กูก็คน
โอเค you
เออ you too
you too
crazy lady
No, I'm not crazy.
Too much crazy you are.
You stupid.
You too. You have old, how old are you?
You fucking stupid.
เออเอาสิด่าภาษาไทยกับภาษา เอาเขาสิ
Stupid.
เออ you too เออ
นี่ครับ ก็ไทยคำอังกฤษคำด่ากันไปด่ากันมานะครับกับสาวเจ้าของคลิปกับผู้หญิงสูงอายุ คือผู้หญิงเจ้าของคลิปเนี่ยเขาโพสต์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าคือเธอเดินไปซื้อของอยู่ที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งแถวแถวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตบังเอิญไปเห็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงสูงอายุในคลิปเนี่ยนะฮะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย โวยวายใส่พนักงานเนื่องจากซื้อของในราคา19 บาทแล้วมันใช้งานไม่ได้ก็เลยเอามาเปลี่ยน แต่ทางร้านไม่ให้เปลี่ยนเนื่องจากคุณแกะสินค้าแล้วนะฮะ พนักงานจึงพยายามอธิบายเหตุผลแต่หญิงสูงอายุในคลิปเนี่ยไม่ยอมฟังใดๆเลยเอาของปาใส่หน้าพนักงานซ้ำยังด่าดูถูกอาชีพบริการ เธอบอกเธอดูไม่ได้นะฮะจึงเข้าไปขอร้องบอกใจเย็นๆใจเย็นๆ calm down ใช่ไหมปุ้ย
ใช่ Calm down
calm down นะฮะแต่หญิงสูงอายุเนี่ยนะครับจึงเข้าไปขอร้องนะฮะแล้วก็บอกใจเย็น แต่เธอหันกลับมาโวยใส่เลยคราวนี้ขึ้นมึงกูสิขึ้นมึงกูคนนี้ขึ้นมันขึ้นนะฮะทนไม่ได้ครับ แล้วก็ด่าเธอด้วยภาษาอังกฤษแล้วก็ถามว่ารู้ไหมว่าเป็นใครเธอก็ตอบสวนไปบ้างจนเกิดการปะทะคารมกันอย่างในคลิปฮะ
เออ
เธอถามน้องพนักงานบอกว่าอ้าวหนูแล้วทำไม ไม่ตอบโต้ไปบ้างอ่ะ พนักงานเนี่ย เขาตอบกลับมาแบบนี้ครับ ตอบโต้ไม่ได้ครับพี่เดี๋ยวตกงานตอนนี้งานหายาก
โอ
อ๋อเข้าใจ
้
นะฮะ
หัวอกน้องเลยอ่ะ
ครับ ก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์นะครับก็อยากให้ทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกันเธอบอกว่าอาชีพไหนทำงานอะไรศักดิ์ศรีมันมีเท่ากันครับ